หนึ่งเรื่องผ่านไปคนก็นิยมมันกลายเป็นสองเรื่องสามเรื่องมันทำหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน
อืม
จนกระทั่งเจ็ดวันเนี่ยอยู่ช่องสามไม่ได้พักเลยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
จิตมันสนุกกับงานแต่ร่างกายบอกไม่ไหวแล้วนะสมัยนั้นโรคซึมเศร้าไม่เป็นที่รู้จักเลย
อืม
ค่ะแล้วเห็นก็เอ๊ะเป็นอะไร ตอนนั้นทำเรื่อง ประชาชนชาวแฟลต ค่ะก็ได้คุณสมชายนิลวรรณ มาเป็นผู้ช่วยที่เขียนบทด้วยอะไรนะเป็นกำกับด้วยเอ็นก็
อืม
คุณแม่ก็ท่านเป็นห่วงท่านก็พาไปหาหมอเพราะเขียนบทไม่ได้เลยมีคนมาพูดว่าเล็กอะไม่มีน้ำยาแล้ว
อู้
ปิ๊ง ร้านขาด คำพูดคำเดียวประโยคเดียวร้านขาดคือมันพร้อมจะขาดไงแต่มันต้องการอะไรสักนิดหนึ่งมาจึง ถึงได้บอกคำพูดของมนุษย์เนี่ยมันทำให้มนุษย์เติบโตมีความสุขหรือฆ่ากันได้ไม่ต้องปืนมีดใช้ปาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นปากเนี่ยต้องระวังเวลาเราพูดอะไรนะคะก็รบกวนชาวบ้านก็ทั่วไปหมดนะเพราะว่าเรา
อืม ค่ะ
control ความคิดของตัวเองเนี่ยไม่ได้คือเวลาเราป่วยไข้หรือเวลาเราตกต่ำสุดๆเนี่ยเราจะเห็นเพื่อน
อืม
แท้ใครๆเขาก็ไม่ต้อนรับเขาปิดประตูบ้านไม่ต้อนรับแต่มีกำธรทับคันไหลซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ
ค่ะ
กำธรเนี่ยเป็นคนเดียวที่เปิดบ้านแล้วก็เอาเล็กมาสิ
อืม
แล้วก็เราก็เข้าไปนั่งบนนั่งพูดพูดคนที่เป็นซึมเศร้าก็จะพูดเป็นเป็นหลูปมันน่ารำคาญจังเลยอะไรเนี่ย แล้วเราจะหายได้ยังไงก็ไป หาหมอทุกหมอเลยหมอผี <laughs> หมอดูหมอเสน่ห์หมอจริงๆหมอจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ work เท่าไหร่นะวันหนึ่งอีฉันไปงานอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันก็จะมีชายหนุ่มสองคนครับคนหนึ่งหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งผู้ใหญ่ละ
อืม
นะตำแหน่งใหญ่ด้วย ทั้งสองคนก็มาขอเต้นรำสักเดี๋ยวหนึ่งเขาเอาเบียร์สาดกันท่านผู้ใหญ่คนนั้นเอาเบียร์มาสาดว่าอะไรอะไรเงี้ยยังก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะแต่สองคนเขาจะทะเลาะกันสองคนนะที่เขายิ่งใหญ่เลยเขายังทะเลาะกัน ถ้าฉันดีๆเนี่ยมันจะแค่ไหน มันเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วประกอบกับตอนนั้นนะเอ็นก็ไปเรียนสมาธิ
อ๋อ ค่ะ
หากท่านไปเจอจรัญจรัญก็เป็นผู้จัดการวง Impossible เขาบอกไปนั่งสมาธิเขาก็ให้เบอร์ไปสมัยนั้นยังไม่ใช่เป็นวัดเป็นสมาธิอย่างเดี๋ยวนี้เป็น ที เอ็ม ค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นฆราวาสเนี่ยสอนนะหลักสูตรของต่างประเทศนะแต่ก็ใช้ธรรมะนี่แหละ
ค่ะ เออๆ